โอ้ย เอ้ยไปแล้วไปแล้ว โอ้ย เฮ็ดเฮ็ด โอ้ ไปแล้วไปแล้ว เห็นป่ะพี่น้อง โอ้ยอย่างยืดเลยเนี่ย ซ้ำบ่ของกันของกันอีตานั่นน่ะ ซ้ำบ่ เอา ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ มาดูดปูดูดปลาได้มื้อนี้นะ เห็นหนังสับลาบอยู่สมาชิกเขากัน โอ้ย กำลังขี่เกมลุยขี้ตุ่มนี่นะ ปาดบุญบังไฟพอแล้วมื้อนี้นะ ปาดบังไฟเพื่อบุขึ้นพอแล้วเอาไปเกื้อขี้ตุ่มนะ เห็นกลุ่มปลาคอเยอะก็มี จักไปเลยแล้วบูจักแล้ว แต่ลองทาเบิ้งเท่านั้นพี่น้องเลย เห็นบ่พี่น้องเอ้ย มาดูดปูดูดปลาได้เลย กำลังอยู่นี่นะจักก็สองหน่วยพอดี เสียงวุ่นๆอยู่
แต่น่ะบ้องดาและ
เฝ้าหนองปลามันรันแห้งพี่น้องเอ้ยกำลังปล่อยกันอยู่แถวนี้ก็
โทรหาบ่มีโทรติดคือว่า
มีผู้ร้อยผู้บ่ร้อยเขาอะเดี๋ยวนี้
โทรบ่ติดจะดิไม่ใช่มันนอนเลย
เออ เออเห็นบ่ อัปเดตให้ฟังนี่
บ่ายโมงจะโลดเด่น
คือสีแห้งแน่ละได้ป่าก็เริ่มดองจึงจังจึงจังแน่ละ มันตื้นน้ำได้น้ำมันแห้งปลามัน
ซ่านะบ่
กำลังสีแห้งแล้วได้ได้อัปเดตเด้อพี่น้องเด้อ เพื่ออยู่เคยอยู่ไกลนะ
มานอน
เพื่ออยู่เคยอยู่หมอนี่ก็มาได้ลงมาได้ สีแห้งอะไรจะได้ก็เกิดขี้ตมลิ้นได้นี่นะ เนาะ
อ่า
สิพากันเกิดขี้ตมได้มื้อนี้นะ
รอลุ้นน้ำกันจะได้ปลาใหญ่บ่มันนี่
<laughs> บรรยากาศเลยนะนี่นะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
งานแรกงานแรก
โอ้ยตายตายตาย
แก
ซ้ำบ่ของตัวเอง ฮะ ซ้ำของตัวเองอยู่บ่
ว่าอีกว่าอีกของตัวเองเนาะ
เออกว่าอยู่แค่นี้ซะผ่านซะละพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ากว่าของตัวเองแล้วว่ะ ดู อืม อากระตัวแรก
งานแรกงานแรก
ลงแล้วได้พี่น้องเอ้ย อดบ่ล้นทนบ่ได้ไปแล้วได้บัดนี้ได้ บ่ทันแห้งซ้ำ
เอาวะ
เอาเอาเอา
เอาวะ
เอาเอามามา
เอาน้อยเลยไง
โย่ ไอ้ตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
ซ้ำของเจ้าของ
โอ้ เรียบร้อยแล้วเนี่ย ซับเจ้าของนี่แหละมา
ต้องเจ้าของนี่แหละ
ซับเจ้าของ โอ้สองผู้แม่มานอนคู่กันนอนคู่กัน
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
นะมาแล้วปลาหมอนเฮ้ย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 อ้าว
โอ้ไปซ้ำ โตเล่น
พี่น้องปะคอดิปะคอดิพี่น้องปะคอ เด็ดเด็ด เด็ด เรียบร้อย โอ้ยไปซ้ำของเจ้าของซ้ำตายครับ ทักเลยทักเลยมื้อนี้นะ จัดไป
ไปบ่
โอ้ย เรียบร้อย อย่าเด้ออย่าเด้อนี่เด้อเจอสี มือกาวมือกาวเฮ็ดละ
สามารถ เพิ่นกระสามที่โตนะน้ำก็อูเลย เอาอีกบ่
เอาอีกเอาอีกเอา
เอาอีกบ่
เฮ็ด โอ้ บาวิละก็ จัดไปอีกตัวหนึ่ง
หลายตัวแล้วเนาะมันนี้เนาะ
เออ
มานเด้อมานเด้อ
อ่า
เมื่อเก่ามาตีละไปได้นี่
เออโหย บาวิระยังดีเลยนะมือเก่ามาจากเพิ่นส่งตรงมาจากวิระบุรีเลยนะ โอ้ขอใหญ่นะ
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรก
เขาบ่ลงเขาม้วนนะเขานะ
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ็ดอีกละเฮ้ย เฮ็ด เฮ็ดโอ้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 ขออีกสองตัวสองตัวสองตัวโอ้ย
ไอ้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 
เอ้ยไปแล้วไปแล้ว โอ้
โอ้ยมันได้สองเลยนะข่อย
ย โอ้ย เสียใจนะตัวใหญ่มาเลย
มันมีในกินนี่ ผมมีเบื้องเลย
ตัวเยอะตัวเยอะเลยโอ้ได้ครับพี่น้องตัวเยอะนะ ไปก่อน น้ำเพลงเจอกัน วันนี้มาเจอกัน บ่าววิระกับบ่าวสองห้องเจอกันวันนี้
เนี่ย
เอ็ดเอ็ด จัดไปฮะ
นี่
แน่เห็นบ่บ่าววิระมือเก่า
มา มือเก่า
เห็นบ่ป่าท่านแห้งเลยนะ พักกันมางมเอาเพื่อสิกินข้าวก่อนมัน จะเทงละ เพราะว่าเอามาให้แต่งกินง่ายก่อนเลย น้ำกับท่านแห้งนี่ พี่น้องปอกคอสองตัวดิ สองตัวดิก็แล้วกันมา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  มามามา เฮ้ย เห็นบ่
มือเก่าเออ
บ่าววิระกับบ่าวสองห้องเรียบร้อยมือเก่าทั้งหมดไปแล้วไปแล้วเออ เออเออเออ ลัดไปลัดไปลัดไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปลาดำเว้ย ปลาดำ
เฮ็ดเฮ็ด โอ้
วันนี้แม่มันจะคุ้มค่าดิ
โอ้ ยพี่น้องเอ้ยบ่าววิระเฮ็ดแล้ว
มือกาวมือกาว
บ่าววิระจัดไปแล้วเอาบ้าสองห้องให้พระไปเฮ็ดรูดมือนะเสือ
ตัวเล็ก
เอาเอาเอา กลุ่มบ่แพ้แล้วบ่าววิระนี่ อ๋อแต่คน ป่า ไปกระจะกระจะ บ่าววิระกำฮอดขี้ควายอยู่นะ ตายแล้วเฮ้ย
ปลาดำปลาดำ
เอ๊บ โอ้มาสองห้องกำเดียวก็ได้มือเดียวอีก
แล้วบาท
โอ้โอ้โอ้มาแล้วมาแล้ว
แล้วบาท
เห็นป่ะพี่น้อง ปลาคออย่างเยอะเลยเนี่ย เสร็จเรียบร้อยหมดนี้นะ เห็นป่ะ อันนี้ป่าสำหรับเอาขึ้นมาเฮ็ดอยู่ คั่วกินตอนเทงนี่ซื้อได้ยังไง มันยังบ่ทันได้แห้งนะพัก พักกินข้าวเทงก่อน
วี่อันจับอันเออ
พี่น้องเอ้ย พักกินข้าวเทงเนี่ยป้าต
ปลา
เฮ็ดจามปลาดุก
เออแซ่บได้
ไปเลย
ปลาปลาคนนะ
แซ่บแซ่บ
น้อยเลยบ่พี่แน่
เออ นั่นหน่วยงานเอเลงเพิ่นน่ะนะ
กำลังซอย
เออกำลังซอยแล้วมื้อนี้ก็ เลงเพิ่นแล้วมื้อนี้นะ พากันเลงขี้กระตึคือเก่าวะ
บ่ได้มื้อนี้ต้มได้มื้อนี้ต้มกับปิ้งได้มื้อนี้นะ
คักคักคัก กะยานวะนี่เนี่ย มึงสิเลงน้ำเขาอยู่บ่มึงกะ
เฮากินเหล้าอย่างเดียว
วะ เออ <laughs> สาวขาเลาะใช่ละ
สายเมาสายเมาเออสายเมาสายตู้
นี่นะ เออ เออสายตูด
สายตูด
โมเมนตี้สายตูดเออตูดแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ เรียบร้อยมื้อนี้
นี่เลิกกระตู้นำเบล่างสองสามแสน
ฮะพี่น้องเอ้ย
ป้าประตอง
นี่แหละบอนแตงอยู่ครัวกินเนี่ย ควันทวดๆอยู่นี่เด้ อยู่แต่ป่า กำลังนี่นะซอยอยู่
มาแล้ว
อ๋อ
ป้ามีแต่ขี้ดินน่ะ
มีซอยจุอีกมั้ยนะ
เกิบมัน ป้า
ว้า อันนี้นะผมเป็นปิ้งอันนี้พี่เหรอ
จาม
จาม
จามจาม
บ่แม่นจามไอ้ว่าสิบ่แม่นจาม
มันยังไง
ไอ้ว่าสิจูดไอ้ว่าสิ
<laughs> จูดบ่
เออ เออจูด ว้าตัว พูดนะพี่น้องเลย โอ้ หน่วยงานเฮ็ดอยู่ครัวกินนี่นะ ต้มปูต้มปลา ว้าตัวคักกันเลย เฮ็ดกินเฮ็ดกินอยู่ป่าเลย เห็นบ่ หมดแล้วอยู่ป่าเลยแล้วนี่ นี่ เฮ็ดเฮ็ดกินอยู่ป่าเลย เปียงอยู่ ไฟไหม้แล้วได้ไฟไหม้แล้วได้ หน่วยงานเอ้ยเลี้ยงห้าวมาเบิ่งไหมเอ้ยเลี้ยงห้าวไฟไหม้แล้วได้
ไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้ว
เอ้ย อืม อันนี้
จูดเลย
จุดนี้คือเก่านี่กะ
พอแล้วสำนึกจะจูดหลายแล้ว
อ๋อ เห็นป่ะพี่น้องเอาอีกคือเก่า อืม เฮ็ดคือเก่าพวกนี้กินแบบเก่า ขี้กระตึคือสิเต็มลำไส้มาแล้วก็ไปจัก บ่มีฮอดบ่อนอันมันสิ เฮอบนนอนอยู่แล้วใส่เพิ่นนะเบ่งก็จะแตะก็ไปจักลำไส้ก็ บ่ได้มีเพิ่นเพราะว่ามื้อแต่ละมื้อมีแต่เลงไปหาแต่แนวเลง เพื่อมันยื้อ
น้อยตัวใหญ่นะตัวนี้
แม่ปิงผู้สาวกรุงเทพบ่นี่นะ อ่าแม่ปิงผู้สาวมาจากกรุงเทพนี่นะ เห็นบ่ ผู้บ่าวเอ้ย เพิ่นนั่น
โสดว่ะโสดซิ่งซิ่ง โสดโสด
เห็นบ่ผู้สาวมาจากกรุงเทพบ่เคยปิ้งปลา
โสดเดินหนึ่ง ลบลบ
โอ
ลบลบ้ โอ้ มาเถอะ
เขาแกล้งเพลมาเฮอนี่นะ
แม่นลบ แกงเขา
จักเขาแกล้งเพล
สวัสด จับไหม
เขาแกล้งจักเขาแกล้งเพลมาซื้อ มันร้ายเก่งเขาว่ามันร้ายเก่งอีตานี่นะอีตาโหรานนี่นะ อีตาโหรานมันร้ายเก่งมันเขาแกล้งปลาคอมาซื้อบ่ลงไปถ่ายเขาจักเถอะ ป้าดพี่น้องโอ้
แดงนู่นเจ้
ป้าดตัวสุดยอดเลย พี่ลึกอ้อมคักเด้แซ่บต้มส้มกับเพื่อผัดเผ็ดก็ได้
เฮ้ยบ่ยานนะจุ๊บเพิ่นเด้
พี่ลึก
เออ
ป้า
เนาะ ไม่ย่ายุบยุบเอ็เนาะ
เอ้ ย ซ้ำบ่ของอันของอันอีตานั่นน่ะ
เอาไปเลยเลย
ซ้ำบ่
ย่าจังแล้ว
เอา
ไปกระลาดลงน้ำจะเหรอ
นี่ไง ว่ามันน้อยโพด
จังไรจังหอยตามแล้วค่อยพอมาจัก
เอออีตาตัวแกล้งขึ้นมาให้เจ้าหนนะ
บ่ได้
เอาตักตักมาตัวแล้วละคอยกะ โอ้พี่น้องเอ้ย นี่ก้อยป่าเพิ่นก็แล้วละ เรียบร้อยละ นี่ ต้มปลานี่นะ กำลังตักอยู่ สิเลือปิ้งนะ
ปิ้งมาเสื้อนี่ก็ได้นี่
อ๋อตัวปิ้งปลานั่นนะ
มีมาเสื้อมาเสื้อถุงโดถุงอย่าง
แซ่บแซ่บแซ่บอ่ะ ตักก้อย
น่าพักอันนั้นก็มีได้เออเถิมก็มีได้ ก็อย่าไปพูดนะใส่
เรียบร้อยพี่น้องปิ้งไปเสริม อ่าเด้เพิ่นนายจะได้ได้ เออ
กินทั่วโรงแรมได้มาดูปลาอยู่ดีมีแห้งไหน
เออ
กูนะลืม
เฮ้ยอยู่ดีมีแห้งได้
เฮ้ยน่ากินนี่ค่ะ
ปีหน้าเขามีปลาหลายๆได้เนาะ พอสิได้อยู่ได้กินนะ
กูหาที่ข้าวกูเอา
เออกินข้าวกินน้ำได้แบบนี้พี่น้องเลย
พักกระโดนเด้
โอ้ยปลาดุกยอดไล่เชียวแล้วบ่ได้เรื่องแล้ว บ่าววิละถือว่า สีหน้ากับบัวเยี่ยมยิ้มแย้มแจ่มใสไปเลยแหล้ว เออ โอ้ กินข้าวอิ่มแล้วบัดนี้นะ มีแต่เก็บลงไปงมปูงมปลาต่ออะไรบัดนี้นะ บัดนี้ผู้เริ่มมาอยู่นี่ไหลลงขี้ตมบด เออ ผู้หญิงผู้ชายก็ไหลลงขี้ตมบดบัดนี้นะ เออ ช่วงเช้านะมีแต่ เบ้าสองห้องกับเบ้าอัน วิระนะลงไปลุยขี้ตมนะบัดนี้เบ้าวิระรถ ปลาดุกเฮ็ดเส้นเลย ปลาดุกเฮ็ดเส้นรถลงก็มีได้แล้วบัดนี้นะ บัดนี้สิไหลแต่ แม่ยายแม่ยิงก็ไหลลงหมดบัดนี้นะ ไหลลงไปโก้ขี้ตมก่อน พี่น้องไอ้ตอนบ่ายอะไรกินข้าวอิ่มแล้วกัน ไม่แม่ยายแม่ยิงก็ไหลลงหนองจนหมดแล้วบัดนี้บ่ทำเหลือเลย โอ้ยกิน กินข้าวอิ่มเลยไหลลงหมดเลยนะ เออ เห็นป่ะ อีตานี่มันจะ ไหลอยู่เทิงเลยได้บัดนี้นะ อ่า เอาบุกบุกบุกลงนะแม่
ถ้าเก็บป่า
ลงนะแม่
ถ้าเก็บป่า
โอ้ยอ่าผู้สาวผู้สาวโผล่เพอนี่บ่ได้ละอ๋อ
โสดได้โสด ท่าแล้วนะ
เออนะ
ไม่จบ
พอ เอาสองคนสองคน
มันเข้าของผู้เจ้าไหน
เฮ็ดเอ้ยเสียดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประคอประคอเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วพี่น้อง
เรื่องขอเบิ่ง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 ขอหันเชื่อ
เอ็ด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 หมุนหมุนอ่าเออเสร็จโจรเสร็จโจรเสร็จโจร
เฮ้ย
อ่ะ
น้องกูอัดคลิปอยู่เฮ้ละ
อย่ามานะโอ้นี่เรียบร้อยเฮ็ดเฮ้ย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 เอาเอาเฮ้ยเฮ็ดเอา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 อีตานั่นไหลป่าไปลึกเอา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 เฮ็ดคักแท้เอาแน่จะมันบุวิดมือเข้าแล้วสละอ่าจัดไปจัดไปอีตานี่หมานไหม
อ่ะปลาดุกน้ำไปทั้งรอบน้ำรอบเนาะตกง่ายน้ำเนาะลงนี่แหละปลาดุกนะ
ถือว่าลงนองเมื่อหลายคนแล้วมันนี้นะเอาปลาน้อยนี่นะ
อ้าก็ปลาขาวดิ
โอ้นี่ปลานี่หลายอยู่นะพี่น้องปลาขาว
ตัวป่าพวก
ปลาปลาพูดมานอนโคโลอยู่ปลาขาวได้ผมเป็นปลาคอได้พี่น้องเลยชิโร่ฮะฮะเฮ็ดเฮ็ดเอ้ยปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่เฮ้ยเด็ดเด็ดดอกมาแล้วโอ้ยเย็ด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 เอ้ยเห็นบ่จบไปเรียบร้อยจัดไปเซ็ตมือแล้วเอายังไปปล่อยลินอยู่นะเถอะ
น้อยมาจากสวิงนะ
โอ้เฮ็ดแล้ว
มันมันมัน
ได้เสยได้เสย
มัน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 
ฮะ
เฮ้ย
ฮบโอ๊ตไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ถือว่าดูดล็อกสุดท้ายแล้วได้บัดนี้ได้พี่น้องเลย พากระดูดล็อกสุดท้ายได้พนะ ป่ากำลัง ปลากำลังม้วนอยู่นี่นะ เห็นละ มาเด้อมาเด้อผู้เลิกจะงมผู้เลิกจะลงขี้ตุ่มนะ มาเลย มาเด้อมาเด้อ <laughs> โอ้กำลังม้วนพี่น้องเอ้ย กำลังม้วนกำลังม้วนนี่นะ กำลังม้วน เพราะว่าสี สีสุดท้ายได้แบบนี้ได้ล็อกสุดท้ายได้นี่นะ ปลาเท่านะ ปลา ล็อกนี่จะโบราณไปเลยปลานะ โอ้ม้วนคือปลาเลย ปลาตัวพี่น้องเอ้ย
สวิง
ปลา
ลาวนะ
โอ้ คุณนะ มีแต่ปลาดุกทั้งหมดมันเฮาอัน โกนไม้ให้นะพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูฮะนะสีมือนะ สีมือนะ
อยู่ได้นะท่านหมอ
ปลาตัวเต็มอยู่นี่
เต็ม
เต็มอยู่นี่
เอากระต้านะนะมาเถอะเชื่อรองเท้าและจังฮะ
คุณนะ เต็มอยู่นี่
นะมันลอยไปปะนะ
โอ้คุณนะ
นี่นี่เงินสตินั่น
ปลาตัวคุรุโคโลอยู่นี่นะ
ย่างแล้ว
เต็มอยู่อยู่โกนนี่ปลาตัวบักหลายตัวนี่พี่น้อง คุณนะ
แบะมันทั้งโกน
นี่ อยู่โกนไม้นี่แหละ
มันห้าแล้วก็เบิ่งอันนี้กินก็เบิ่งแล้ว
ที่ว่าดูดปูดูดป่ามานี่ก็นองสุดท้ายล็อกสุดท้ายแล้วได้พากันง่มพากันหาอยู่
ก็หมอเชอะ
เอออีตานี่หลายหลายอยู่กับมันหลายบ่เศร้าเขาเลยสั่งว่าสิ
อย่าเลย
ก็เป็นเลิกอะเฮ้ยพ่อแม่พี่น้องแล้วมาเบิ่งมาติดตามนำแน่ ถ้าว่าเขามาเบิ่งเขามาเบิ่งแล้วเขามาส้มเขามาติดตามแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และก็กด ซับสไครบ์ ให้แน่พี่น้องเอ้ย
ลงไปเลย
ไปก่อนเลยเด้อบายบายพี่น้องเอ้ย ปลากลมปลาเยอะปลาเลย เอ็น เห็นบ่เอ็นเยอะนี่นะ รวมปลาไหมเนี่ย ได้ปลาเครื่องกระถังนี่ละ อืม ตัวนี้กระถางนี้ถังสีนี่ อืม ปลามันครับ สำหรับปลากลมมาได้สำนี้ปลากลม
ปั่นกันแล้ว
อืม
ปั่นกันละ
อืม
ปลาน้อยปลาเพลอ
ให้เขาอยู่ว่าประคอไปเนี่ย
เฮ้อ ตัวนั้นก็เชื่อ
อันนี้แบ่งกันแล้วได้นะ แบ่งกันอยู่กันกินแล้วพี่น้องนะ
อืม
สำหรับตัวเยอะในช่วงไว้อัน เฮ็ดงานแน่จัดสิจัดงาน อีกสองสามมื้อนะ เอาไว้จัดงานเนี่ยถือว่าได้หลายเติบ ทางสีก็จน เกือบเครื่องทางสีพอละ แม้ว่าทางสีบ่แม่นนะเนาะกระถางดำนี่
เอา อีเบะกะโอ้
กระถางดำนี่
ทอดทานแล้วก็เอาน้ำเซอร์ก็จะมาเทใส่นี่แม่
เป็นค้อนขึ้น
เออ